สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการท่องไปกับเอกสิทธิ์ไปทั่วทิศไปทั่วไทยอีกแล้วครับท่านได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆไม่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าสถานที่ทำบุญรายการของเราก็จะไปหมดนะครับวันนี้ทีมงานจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปทำอะไรติดตามพวกเราเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันดร.ฉวีวรรณ คำพานะคะ วันนี้ทีมงานของเราได้เดินทางกันมาที่จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่สายนะคะ เนื่องในงานครบรอบ ห้า ปีของทีมหมูป่านะคะ ที่ติดถ้ำขุนน้ำนางนอนค่ะ และในวันนี้นะคะได้มีพิธีบวงสรวง ให้แก่เจ้าแม่นางนอนนะคะและนาวาตรีสมานกุนันค่ะและน้องดอมในทีม สิบสาม หมูป่าค่ะที่เสียชีวิตนะคะได้อุทิศกุศลให้กับท่านณรงค์ศักดิ์ผู้ว่าหมูป่านะคะท่านนายอำเภอแม่สายนายกเทศบาลตำบลแม่สาย ประชาชนของจังหวัดเชียงรายมาร่วมงานกันมากมายค่ะและในช่วงบ่ายเรามากันที่วัดพระธาตุดอยวาวนะคะเพื่อทำพิธี บวงสรวงพระเจ้าทองทิพย์ค่ะ ซึ่งเป็นพระเก่าแก่ ที่สร้างมาเป็นเวลาถึงเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วค่ะเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้วายชนทุกๆท่านและก็และเพื่อทุกๆท่านที่มาร่วมงานให้มีแต่ความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จทุกๆประการค่ะ
กราบเรียนประธานในพิธี ท่านคนท่านชวีวันคำคนท่านดร.ชวีวรรณ คำภา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จำกัด และในเครือบริษัทชวีวันกรุ๊ปท่านณรงค์พลคิดอ่านท่านอำเภอแม่สายและ
สวัสดีครับ ผมนายเอกพลจันทวงศ์นะครับผมก็เป็นตัวแทนของน้องๆทั้ง สิบสาม คนนะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานนะครับทำพิธีบวงสรวงนะครับ ครบรอบ ห้า ปีนะครับผมก็รู้สึกขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ได้มาร่วมงานนะครับ ในครั้งนี้นะครับผม และที่ไม่ได้มาก็ดีนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลที่ ทั้งพวกผมทั้ง สิบสาม คนได้ทำไว้นะครับ ก็ขอ อนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม หน้าที่การงาน ก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับผมครับครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านดร.ฉวีวรรณ คำพานะครับผมแล้วก็ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอหรือว่าทุกหน่วยงานนะครับผม ที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณมากครับ
กับสวัสดีทุกท่านครับกระผม นายณรงค์พลคิดอ่านนายอำเภอแม่สาย ชาวอำเภอแม่สาย พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับได้พร้อมใจกัน จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร พิธีบวงสรวง อุทิศส่วนกุศลนะครับเพื่อระลึกถึง เหตุการณ์ในภารกิจ ของคนทั้งโลกที่ได้ช่วยเหลือชีวิต ทีมหมูป่าอะคาเดมี่ สิบสาม ชีวิต ซึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เหตุการณ์นั้นนะ มาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งในรอบ ห้า ปีนะวันนี้ นะครับ พี่น้องชาวอำเภอแม่สายจะจัดกิจกรรมนะพิธีบวงสรวง เจ้าแม่นางนอนและอุทิศส่วนกุศล ซึ่งจะกระทำเป็นประจำทุกๆปีทุกๆปีต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายกเอ นายกชยนต์ศรีสมุทรนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่สายก็วันนี้ก็เป็น ครบรอบ ห้า ปีนะครับถ้ำหลวงจริงๆวันนี้มันเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเช้าเนี่ยเป็นเช้าที่เรา ร่วมแรงร่วมใจกันของชาวแม่สายและก็อำเภอใกล้เคียงที่จะช่วยเหลือเด็กก่อนที่ทาง หน่วยงานราชการหลักๆจะเข้ามาช่วยก็ถือว่าได้สัมผัสบรรยากาศอะไรต่างๆก็ขอบคุณคุณชวีวรรณที่มาช่วยเป็น เจ้าภาพในการจัดกิจกรรมแล้ววันที่สิบกรกฎาคมนี้ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมงานเสวนาของทางกรมอุทยานที่จะมีการ จัดอีกรอบหนึ่งนะครับวันที่สิบกรกฎาคมแล้วก็ เราเดี๋ยวเราก็จะได้มารื้อฟื้นความทรงจำห้าปีย้อนหลังของกิจกรรมต่างๆในบริเวณของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ครับ
มนปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจ ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้เป็นวันครบรอบ ห้าปีของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ซึ่งท่านทั้งหลายทราบดีว่า เราเรียกว่าวาระโลกการช่วยเหลือน้องๆสิบสามหมูป่าณสถานที่ก็คือถ้ำหลวงอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ในวันนี้นั้นเราได้รับความเมตตาจากคุณแม่ท่านชวีวรรณคำพา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอแม่สายนายณรงค์พลคิดอ่านตลอดไปจนถึง ท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมในพิธีและก็ข้าราชการตลอดไปจนถึงพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอแม่สายได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้ในช่วงเช้าวันนี้เรามีพิธีทำบุญตักบาตรซึ่งมีพระสงฆ์จำนวนสามสิบเก้ารูปออกรับบิณฑบาตหลังจากนั้นแล้วเราก็มีพิธีบวงสรวงบอกกล่าวแม่นางนอนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและยังได้บำเพ็ญกุศล อุทิศให้กับท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร หรือว่า ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายหมูป่านะครับผู้ว่าหมูป่า ตลอดไปจนถึงเราได้ทำบุญอุทิศให้กับจ่าแซมนาวาตรีสมานกุนันและก็น้องดอมเด็กชายดวงเพชรพรหมเทพ เราทราบข่าวเมื่อไม่กี่วันมานี้เองที่ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรท่านได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งก็นำความเสียเศร้าโศกเสียใจให้กับคนที่รู้จักท่านอาตมาภาพเองก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับท่านช่วยเหลือน้องๆตลอดไปจนถึงคนจังหวัดเชียงรายก็รักท่านวันนี้เลยถือโอกาสได้บำเพ็ญกุศล ให้กับท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมและก็เป็นเนื้อนาบุญเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่เสร็จพิธีในที่ถ้ำหลวงแล้วคุณแม่ท่านฉวีวรรณคำพาท่านได้เมตตาเดินทางมาจุดธูปเทียนบูรณะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซึ่งได้อธิษฐานจิตกับหลวงพ่อพระเจ้าทองทิพย์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุเจ็ดร้อยกว่าปีเพื่อที่จะร่วมกันบูรณะพระธาตุดอยวาวในโอกาสครบ สองพันสองร้อยหกสิบเก้า ปีในปีนี้จึงอยากเชิญชวนสาธุชนทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลในการบูรณะพระธาตุดอยวาวในคราวครั้งนี้ ในวันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด น้องๆจะเดินทางน้องหมูป่านะครับจำนวน สิบ ท่านพร้อมด้วยผู้ปกครองจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อไปร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพของอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดปทุมธานีก็คือท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรซึ่งจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเวลา สิบหกนาฬิกาทางน้องๆและผู้ปกครองทุกท่านก็ประมาณ สามสิบ กว่าคนนะครับจะได้เดินทางไปร่วมในพิธีและก็น้อมส่งดวงวิญญาณของท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรเป็นครั้งสุดท้ายในโอกาสนี้อาตมาภาพเองขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่เมตตาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้และขอส่งดวงวิญญาณของท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าและสู่สุคติภพด้วยเทอญ